เช็คคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เบื้องต้น สิบ ข้อ พร้อมกำหนดการลงทะเบียน สาม กลุ่มนี้วันนี้อัปเดตให้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไหนใครรอลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่อยู่บ้าง คอมเมนต์ว่ารอกันไว้หน่อยนะคะ คลิปนี้เกดมาอัปเดตให้ค่ะ เช็คคุณสมบัติในเบื้องต้นกันก่อนนะคะ มี สิบ ข้อด้วยกัน วันนี้เอามาฝากนะคะ แล้วก็ สาม กลุ่มเนี่ยจะลงทะเบียนกันวันไหนยังไงบ้าง เราอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ วันนี้ ฟังคลิปนี้ให้จบก็คือรู้เรื่องชัดเจนแน่นอนนะคะสำหรับ สิบ ข้อในเบื้องต้นนะคะ ให้เพื่อนๆเอาไปเช็คกันก่อนค่ะสำหรับคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการบัตรคนจนนี้นะคะ คาดว่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเท่าไหร่นักนะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยมี สิบ ข้อดังนี้นะคะ หนึ่ง ค่ะ ลงทะเบียนเป็นรายบุคคลนะคะ และตรวจสอบคุณสมบัติรายบุคคลและครอบครัวนะคะ สองเนี่ยต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย สาม อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ สี่ มีรายได้ไม่เกินคนละ หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ และภายในครอบครัวรายได้เฉลี่ยต่อคนนะคะ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีเช่นกันนะคะ ห้า ค่ะ ทรัพย์สินทางการเงิน ได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆนะคะ จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน และทรัพย์สินในครอบครัวนะคะ ก็เฉลี่ยแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะคะ หก ค่ะ ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ เจ็ด ค่ะ ไม่มีบัตรเครดิต แปด ไม่มีวงเงินกู้บ้านนะคะ หรือว่ามีเนี่ยห้ามเกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะคะ และ เก้า ค่ะ วงเงินกู้ซื้อรถนะคะ จะต้องไม่มีหรือว่าถ้ามีนะคะ ต้องไม่เกิน หนึ่งล้านบาท สิบ นะคะ ต้องไม่เป็นพระภิกษุสามเณรผู้ต้องขังนะคะ บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการนะคะ พนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญ ข้าราชการการเมืองรวมถึงสสแล้วก็สวด้วยนะคะ การลงทะเบียนรอบใหม่ค่ะ เขาก็มีไทม์ไลน์คร่าวๆนะคะ ดังนี้ค่ะ ซึ่งในเดือนมกราคมเนี่ย เขาได้บอกไว้ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนซึ่งไทม์ไลน์ในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่คร่าวๆนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยให้ข้อมูลไว้นะคะว่าในช่วงเดือนมกราคมนะคะ น่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ถือบัตรเก่าแล้วก็ผู้สนใจรายใหม่ ซึ่งณขณะนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้มีการประกาศวันเวลาให้คนมาลงทะเบียนเลยนะคะ จากสิ้นเดือนมกราคมแล้วเนาะอ่ะและในเดือนมีนาคมค่ะ ก็ตามแผนเดิมเนี่ยจะประกาศผลการลงทะเบียนแล้วก็เปิดให้ยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์และเริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนเมษายนนะคะ อันนี้ก็คือกำหนดการเดิมนะคะ แต่ของใหม่เนี่ยจะต้องรอติดตามกันนะคะว่าจะเริ่มในช่วงไหนอย่างไรนะคะ และสำหรับการลงทะเบียนค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ จะเป็นกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์เดิม หรือคนที่ใช้สิทธิ์อยู่ตอนนี้เนี่ยล่ะนะคะ สิบสี่ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะคะ กลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่เลยนะคะ รัฐบาลจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์ให้อัตโนมัตินะคะ กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ค่ะ ต้องลงทะเบียนใหม่นะ และกลุ่มที่สามน่าจะเป็นกลุ่มใหม่เลยนะคะ ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน และเป็นกลุ่มที่อายุเพิ่งจะครบ สิบแปด ปีในช่วงนี้นะคะ ก็จะเตรียมตัวที่จะลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกันนะ วงเงินต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางไหนนะคะ ติดตามกันได้เลยเพราะเขาบอกว่าน่าจะมีการปรับปรุงในเรื่องของวงเงินนะเพราะว่าเงินเหลือเยอะมากนะคะ อย่างเช่นสิทธิ์ค่าเดินทางในหลายๆคนไม่ได้ใช้นะคะะติดตามกันได้ที่นี่นะคะ เกตอัปเดตเป็นประจำทุกวันค่ะ ติดตามข่าวสารไหนอยู่พิมพ์คอมเมนต์สอบถามกันได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ